ร่วมทำบุญกับพี่ชูศรีมาตลอด จะได้รับจดหมาย แต่ไม่เคยเข้าถึงเฟซอาจารย์เพิ่งจะเข้าถึงเฟซอาจารย์ตอนที่ลงรายชื่อมาที่นี่อะค่ะ แล้วก็ขออาจารย์เป็นเพื่อนแต่อาจารย์ยังไม่รับ <laughs>
คิวเยอะ
อาจารย์ยังไม่รับ
ยังไม่รับอีกตอนนี้ยังไม่รับอีกเหรอ
ยังค่ะ
ผมขอปีนึงอ่ะ
เหรอ
ต้องขอใหม่อ่ะถึงจะรับ
เดี๋ยว ก็แล้วก็มาคนเดียวแบบ ไม่ได้คิดอะไร รู้เลยว่ามาคนเดียวเดี๋ยวก็ได้เพื่อน แต่ฝากบอกน้องชมพูว่าอาหารอร่อยจริงเรื่องกินเรื่องใหญ่ แล้วก็ มักจะเข้าไปนั่งอยู่ข้างหน้าใกล้ๆอาจารย์เพราะว่า หวังว่าเราจะได้คำตอบในสิ่งที่เราสงสัยหลายๆอย่าง แล้วอาจารย์ก็แบบคลี่คลาย เป็นเหตุเป็นผลเป็นตรรกะที่แบบว่าเรายอมรับได้ อาจารย์ คือจริงๆมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับตัวเองมากมายมหาศาลจะนั่งคุยกับน้องป้อม จนใครๆก็นึกว่าเป็นสามีภรรยากัน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เพราะไม่มีลูกสาวมีสามีเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ อย่างหนึ่งคือปกติเป็นคนไม่เล่นหวยไม่ซื้อไม่เล่นไม่อะไรแล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง ไม่ใช่เป็นคนที่มีโชค ไม่ใช่เป็นคนที่ได้อะไรมาง่ายๆทุกอย่างจะต้องเหนื่อยยากตลอด ทีนี้วันนี้ที่อาจารย์ แจกพระ ยอดคนเอ๊ะพระอะไรนะ
ยอดธง
ยอดธงไอ้พระยอดธงแล้วก็ขวัญ แล้วอาจารย์เคยบอกว่าให้เชื่อในพลังจิตตัวเอง ก็เลยบอกเอ๊ะ เราน่าจะลองพิสูจน์ดูเนาะ พออาจารย์บอกจะแจกปุ๊บ ก็เลยตั้งจิตว่า ถ้าสิ่งที่อาจารย์พูด เป็นจริงสำหรับเราเป็นจริงสำหรับเราเราอยากจะได้ข้อพิสูจน์ ขอให้เราได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งจากที่อาจารย์จะแจกนี่แหละเพราะว่ามันยากที่จะได้การจับฉลากอะไรอย่างเงี้ยมันยากมาก เราคงไม่ได้มีโชคขนาดนั้นแต่ถ้าเกิด เรากำหนดจิตอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดสิ่งเนี้ย จะเป็นข้อพิสูจน์ว่าสิ่งที่อาจารย์พูดเป็นความจริง แล้วก็ สิ่งเนี้ยน่าจะเป็นกำลังกระตุ้นให้เราแบบ ปฏิบัติจริงจังสักทีเพราะว่า ก็มีคนมากมายที่บอกแต่เราก็แบบว่าเออ แล้วไงอ่ะแล้วไงก็ไม่ได้ทำอะไรจริงจังอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตั้งจิตตั้งจิตตั้งจิตไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บพอคุณแม่ปฏิจับ ชื่อแรกเป็นของตัวเองนะคะ <laughs> แล้วก็ไม่ต้องให้รอลุ้นนานค่ะชื่อที่สองก็ได้เลย <laughs> ได้เลยก็เลยแบบเฮ้ย นี่ตกลงเรา ดีหรือไม่ดีว่าตกลงเราต้องแบบไม่ผิดสัจจะใช่ไหมเราต้องทำใช่ป่ะสวยแล้วไงไม่สวยไม่สวยไม่สวย <laughs> แล้วบอกว่าเฮ้ยไม่สวยไม่สวยคือถ้าเกิดจะสวยก็ต่อเมื่อเราไม่รักษาสัจจะ ถ้าเราไม่รักษาสัจจะเราคงได้รับผลอะไรบางอย่างเพราะว่า ในเมื่อเราบอกว่าต้องการสิ่งยืนยันสิ่งนั้นก็มาหาเราแล้วแล้วทำไม เรายังไม่รักษาสัจจะอีกเหรอ แต่เป็นคนที่ศรัทธาอ่อนมากค่ะไม่ค่อยมีศรัทธาแล้วก็แบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาตลอดชีวิต ตลอดชีวิต คุยเยอะๆกับน้องป้อมนี่บอกว่าคุยกันก็ยังไม่จบนะเรื่องมันเยอะมาก <laughs> แต่ก็ คือพยายามถามอาจารย์เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะได้มีโอกาสมาอย่างนี้อีกไหม จะได้มีมาหรือเปล่าแต่ว่าก็มีพี่ๆหลายหลายท่านนะคะให้กำลังใจบอกว่าเนี่ยเป็นครอบครัวไปแล้ว ต้องมาอีก แม่ประทินก็บอกว่าคราวหน้ามาเอาไพ่มาด้วย <laughs> ไม่ได้ดูเป็นอาชีพนะคะไม่ได้ดูเล่นๆดูเล่นๆ เท่านี้แหละค่ะขอบคุณมาก